สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเมล็ดพันธุ์ใต้เงา เรื่องราวที่จะพาคุณไปสำรวจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายใต้ เงาของความสำเร็จและการเปรียบเทียบ ในโลกที่เต็มไปด้วยความสำเร็จที่ดูเหมือนจะเปล่งประกายเจิดจ้า เรามักจะเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนตระหง่าน โดดเด่นเป็นสง่า แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้คนมากมาย ทว่าคุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางทีเราก็เป็นแค่เมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ถูกทิ้งไว้ใต้เงาของใครบางคน เมล็ดพันธุ์ที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะผลิบาน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เติบโต หรือจะเติบโตไปในทิศทางใด นั่นคือสิ่งที่เอวารู้สึกอยู่เสมอ เธอเป็นคนที่มีความสามารถ มีความฝัน แต่ก็มักจะมองเห็นเพียงความสำเร็จของผู้อื่น เพื่อนร่วมงานของเธอก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับคำชื่นชม ในขณะที่ครอบครัวของเธอก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีชีวิตที่มั่นคง แต่เธอยังคงรู้สึกเหมือนกำลังรอ บางสิ่งบางอย่าง รอที่จะเบ่งบาน รอที่จะเติบโต แต่คำว่าเมื่อไหร่และอย่างไร ก็ยังคงเป็นคำถามที่ไร้คำตอบในใจของเธอ ความรู้สึกนี้ค่อยๆก่อตัวเป็นความหนักอึ้งกดดัน และทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว วันหนึ่ง ในวันที่ใจของเอวารู้สึกหนักอึ้งที่สุด เธอกำลังเดินอย่างไร้จุดหมาย ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านนำพาไป จนกระทั่งเธอเดินหลงเข้าไปในสวนปริศนาแห่งหนึ่ง สวนที่ไม่เหมือนที่ไหนๆที่เธอเคยเห็น ที่นี่เมล็ดพันธุ์ทุกชนิด ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ต่างก็เติบโตในแบบของตัวเอง ตามจังหวะของตัวเอง ต้นกล้าอ่อนๆ แตกหน่อท่ามกลางร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ดอกไม้ป่าเบ่งบานอยู่ริมทางเดิน และเถาวัลย์เลื้อยพันอย่างอิสระ ไม่มีต้นใดพยายามเลียนแบบต้นอื่น ทุกชีวิตในสวนแห่งนี้ดูเหมือนจะเข้าใจธรรมชาติของการเติบโตของตัวเองอย่างถ่องแท้
ในสวนนั้น เอวาได้พบกับผู้ดูแลสวน ผู้ชรา ท่านเป็นชายผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น และดวงตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ลึกซึ้ง ราวกับได้เห็นโลกมาทั้งใบ ท่านนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆ มองดูเมล็ดพันธุ์ที่กำลังงอกเงยอย่างใจเย็น เจ้าหนู มานั่งตรงนี้สิ ดูเมล็ดพันธุ์พวกนี้สิ บางเม็ดก็แตกหน่อเร็ว แตกกิ่งก้านสาขาอย่างฉับพลัน บางเม็ดก็ใช้เวลานานกว่าจะโผล่พ้นผิวดิน ต้องอดทนและรอคอยอย่างเงียบงัน แต่ทุกเม็ดล้วนมีศักยภาพของตัวเอง เปรียบเหมือนชีวิตคนเรานั่นแหละ แต่ละคนมีจังหวะชีวิตที่แตกต่างกันออกไป คำพูดของท่านทำให้เอวารู้สึกเหมือนถูกปลดเปลื้องภาระหนักอึ้งที่แบกรับมานาน ผู้ดูแลสวนชี้ให้เธอเห็นว่า การเป็นเมล็ดพันธุ์ใต้เงา ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างที่เธอคิด แต่มันคือโอกาส โอกาสที่จะหยั่งรากลึกลงไปในดินอย่างมั่นคง เพื่อสร้างฐานที่แข็งแกร่ง ก่อนที่จะเผชิญกับโลกภายนอก โอกาสที่จะเรียนรู้ จากสภาพแวดล้อมรอบข้าง ทั้งจากดิน น้ำ แสงแดดที่สาดส่อง และแม้กระทั่งเงาที่ปกคลุม โอกาสที่จะอดทน และรอคอย รอคอยเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะผลิบาน เพราะการเติบโตอย่างรวดเร็วเกินไป อาจทำให้รากไม่แข็งแรง และอ่อนแอเมื่อเจอกับพายุ ท่านเล่าเรื่องราวของต้นไม้หลายต้นในสวน ต้นที่ต้องผ่านพายุฝนอันหนักหน่วงจนกิ่งก้านหักโค่น ต้นที่ต้องทนแล้งยาวนานจนใบไม้ร่วงโรย แต่สุดท้าย เมื่อถึงเวลาของมัน ต้นเหล่านั้นก็กลับฟื้นคืนชีวิต เติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง มีเอกลักษณ์ และงดงามในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนต้นไม้อื่นใด ต้นที่เคยถูกพายุพัด อาจมีลำต้นที่บิดงออย่างมีศิลปะ ต้นที่เคยแล้ง อาจมีใบที่ทนทานต่อสภาพอากาศ นี่คือความงามที่เกิดจากประสบการณ์ และความอดทน
เอวาพูดขึ้นว่า แล้วถ้าหนูไม่มีวันเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ล่ะคะ หนูจะไม่มีคุณค่าเลยใช่ไหม ผู้ดูแลสวนหัวเราะเบาๆอย่างเมตตา เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและภูมิปัญญา ใครบอกว่าต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ละลูก บางทีเจ้าอาจจะเติบโตเป็นไม้ดอกที่งดงาม ที่มอบความสดใสและกลิ่นหอมให้กับผู้คนที่ผ่านไปมา เป็นพุ่มไม้ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้คนที่เหนื่อยล้า หรือเป็นสมุนไพรที่เยียวยาผู้คนให้หายจากความเจ็บปวด คุณค่าของเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขนาด หรือการเป็นที่หนึ่ง แต่อยู่ที่การเป็นตัวเอง การทำหน้าที่ในแบบที่เจ้าเป็น และการสร้างประโยชน์ในแบบฉบับของเจ้าเองต่างหาก เอวาเข้าใจแล้ว เธอไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป เธอมีเส้นทางการเติบโตของตัวเอง มีจังหวะชีวิตของตัวเอง และมีคุณค่าในแบบที่เธอเป็น การเป็นเมล็ดพันธุ์ใต้เงา สอนให้เธอรู้จักอดทน สอนให้เธอเห็นคุณค่าของการหยั่งรากให้มั่นคง สอนให้เธอเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เธอเชื่อมั่นในศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเองว่า ไม่ด้อยไปกว่าใคร เมล็ดพันธุ์ใต้เงาจึงเป็นมากกว่าเรื่องราว มันคือบทเรียน บทเรียนที่บอกเราว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ถูกบดบังด้วยเงาของใครบางคน หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่โดดเด่น ไม่ได้เฉิดฉายเหมือนคนอื่น ขอให้รู้ไว้ว่า นั่นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของการหยั่งรากให้มั่นคง การเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิต และการรอคอยอย่างเชื่อมั่น เพื่อที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ในแบบฉบับของคุณเอง ต้นไม้ที่งดงาม แข็งแกร่ง และมีคุณค่า ไม่แพ้ใคร เพราะคุณคือคุณ และนั่นคือความงดงามที่สุด